สมชัยศรีสุทธิยากร โพสต์ เรื่องนัวเนียมากมายเกี่ยวกับเงินของพรรคการเมือง ข่าวซัดกันไปมาเรื่องเงินค่าสมัครสมาชิก เงินผู้ช่วยสสบริจาคเข้าพรรคอะไรเป็นเรื่องที่ทำได้ทำไม่ได้ 1. เงินสมัครสมาชิกพรรคคนของพรรคออกให้แทนประชาชนได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นค่าสมัคร สมาชิกรายปีปีละ 20 บาท หรือตลอดชีพ เพราะถือว่าเป็นการเสนอให้เงินเพื่อจูงใจให้เป็นสมาชิกพรรคแม้ 20 บาทก็ผิดพรบพรรคการเมือง 2. เงินเดือนผู้ช่วยสสบริจาคให้พรรคหมดทำได้หรือไม่คำตอบคือทำได้ แต่ต้องเป็นช่องทางที่เปิดเผยและแสดงในบัญชีการเงินของพรรคในรายการเงินบริจาคที่รายงานต่อกกต.ทุกเดือนด้วย หากบริจาคแต่ไม่ปรากฏในบัญชีก็ถือว่าพรรคมีความผิด 3. ทั้งสองกรณีหากมีความผิดมีบทลงโทษอย่างไรคำตอบเป็นความผิดทางอาญาที่กกต.สามารถเอาผิดต่อผู้เกี่ยวข้องได้ แต่ไม่ถึงขนาดยุบพรรค ยกเว้นในกรณีการบริจาคมีการพิสูจน์ว่าเงินที่บริจาคเป็นเงินที่ได้มาโดยรู้ หรือสมควรจะรู้ว่าได้มาโดยมิชอบด้วยกฎหมาย สรุป ตั้งพรรคหนังง่าย แต่ต้องทำให้ถูกกฎหมายด้วย ไม่เช่นนั้นอาจมีปัญหา นี่เป็นกติกาไม่ใช่นิติสงคราม มาต่อกันที่คุณไผ่ลิก เปิดชัดหลุดถาม ไอรักนกปั่นหรือไม่ปั่นทำเพื่อคะแนนเสียงของพรรคหรือสู้เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันแน่ วันที่ 4 พฤษภาคม 68 นายไผ่ลิก สสกำแพงเพชร เลขาธิการพรรคกล้าธรรม โพสต์รูปแชทนี้พร้อมข้อความถึงนางสาวรัชนกศรีนอก สสกทมพรรคประชาชน โดยข้อความในแชทคุณไอซ์ได้กล่าวว่า เพื่อนๆ ตอนนี้มีใครตามเรื่องซีเกมอยู่บ้าง โลโก้ โกงเงินนักกีฬา ค่าทำงานอีเวนต์ และอื่นๆ ควรจะใช้จังหวะนี้ในการเล่นข่าวนะ เพราะมันจะทิ่มไปที่ทมน.ต่อมาเมื่อมีคนตอบแชทว่ามีใครบ้างที่พร้อมจะเล่นเรื่องดังกล่าว คุณไอซ์ยังได้พิมพ์ข้อความอีกว่า เอามาเขียนใหม่แล้วโพสต์หน่อยสิ เดี๋ยวช่วยปั่น
มาต่อกันที่เพจดังแชร์พฤติการพรรคส้มเข้าข่ายบัญชีม้าฟอกเงินปมใช้เงินผู้ช่วยสสหมุนเวียนในพรรค 4 พฤศจิกายน 2568 เพจ Facebook จักรวาลด้อมส้มได้โพสต์ตั้งคำถามถึงพฤติการของพรรคส้มว่าเข้าข่ายบัญชีม้าฟอกเงินหรือไม่ โดยระบุถึงกลไกการใช้เงินที่น่าสงสัย ทุกคนคะ พฤติการพรรคส้มเข้าข่ายบัญชีม้าฟอกเงินหรือไม่ 1. มีการแต่งตั้งพชสสที่สสไม่รู้จัก ไม่เคยร่วมงานไปในสสแต่ละคน คนวงในจะเรียกว่าโควต้ากลาง 2. ในแต่ละเดือนหลังรัฐบาลโอนเงินเดือนเข้าบัญชีพชสสต้องโอนเงินคืนไปในบัญชีที่ระบุ เช่น บางกลุ่มใช้เป็นบัญชีใช้จ่ายของพรรคในจังหวัด 3. สาขาพรรคนำเงินไปใช้เคลื่อนไหวกิจกรรมของพรรคในจังหวัด เช่น การหาเสียงหรือการหาสมาชิกพรรค 4. เฮรัญญกิสาขาพรรคโอนเงินให้พชสสเป็นเงินเดือน 2,000 บาท ระบุว่าค่าต่อทอตัวแทนอำเภอ 5. พชสสนำเงิน 2,000 บาทไปหาสมาชิกเข้าพรรคโดยหลายรายเป็นสมาชิกที่ไม่ได้ออกเงินเอง เพราะใช้เงินต่อทอจ่าย 6. เงินสมัครสมาชิกพรรคไหลกลับไปที่พรรคพร้อมรายชื่อสมาชิกพรรคที่เพิ่มขึ้น เหตุการณ์ข้างต้นเป็นแค่บางส่วนที่แนวร่วมเพจได้ยื่นเรื่องไปที่กกตและวันนี้จะมีแถลงข่าวด้วยคะ